ปูน เขาเรียกปูนมานเนาะ
ขี้วัวกับปูนมาน
กับขี้วัวเนาะ
ขี้วัว
ปูนมานกับขี้วัว
เป็นอาทิตย์แล้วอันนี้เป็นอาทิตย์แล้ว
แล้วก็เจาะหลุมไว้รอแล้วที่จะปลูกไผ่ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราอันนี้เราปิดก่อนนะแต่ว่าขออนุญาตเปิดครับขออนุญาตเปิดเพราะเราห่างๆกันเนาะวันนี้ลุงกลมมาตรงนี้เขาเรียกองครักษ์เนาะ ตรงนี้องครักษ์ องครักษ์อะไรเนี่ยลุง ตรงมสวองครักษ์ตรงมสวเนาะ เป็นองครักษ์ตรงมสว
มสวองครักษ์
มสวองครักษ์โอเค อันนี้ก็มีไผ่สังมนมาถุงใหญ่นะแล้วก็มีไผ่ยักษ์มีไผ่กราซิลิสมีไผ่รวกหวานมีไผ่เลี้ยงหวานมาอันนี้ก็ขออนุญาตเปิดตัวเจ้าของสวนหน่อยครับ <laughs> อันนี้คุณพี่แนะนำตัวคุณผมบอกกันคุณพี่สุนีจะไปเรียกป้าถ้าเรียกป้าวันหลังไม่ซื้อต้องเรียกคุณพี่ <laughs> คุณพี่มีที่ตรงนี้ไว้กี่ปีแล้วครับเนี่ย
27 ปีแล้ว
27 ปีที่แล้ว
จ้ะ
กี่ไร่ครับ
50 ไร่
50 ไร่เบาๆแสดงว่าฝั่งนี้ด้วยกับฝั่งข้ามถนนด้วย
ไปฝั่งคลอง
สองฝั่งคลองแล้วก็มีถนนไอ้สมัยซื้อเนี่ยมีถนนไอ้นี่หรือยังครับลาดยางหรือยัง
มีแล้วเขาแบ่งไปจากนี้แหละ
อ๋อมีลาดยางแล้วด้วย
เดิมเป็นผืนเดียว ถนนทางหลวง3369หมายเลข
เมื่อ หมายเลข3369นะทีนี้อยากจะถามนิดนึงไม่คงไม่เป็นความลับมั้งถ้าอันไหนความลับไม่ต้องบอกอยากรู้ว่าสมัยก่อนซื้อแพงไหมที่ดินเนี่ย
โอ้แพงช่วงที่แพง
อ๋อซื้อช่วงแพงด้วย
ช่วงแพง
27 ปีที่แล้วซื้อเท่าไหร่ครับ
27ก็เอา27มั้ง27ประมาณ27 ล้านนะ
27 ล้าน
27 ล้าน
โอ้โหไม่แหมไม่จะถามจะดีไหมเนี่ยทำไมมีเงินเยอะขนาดนี้ <laughs> จะถามดีไหม
ไม่มีหรอกค่อยๆเก็บเอา
ค่อยๆ
ว้าว
ผ่อนไปเรื่อย
อ๋อซื้อ27 ล้านอ่ะเมื่อสมัย27 ปีที่แล้ว นะ27 ล้านเมื่อสมัย27 ปีที่แล้ว ฟังง่ายเลยตอนนี้กระซิบหน่อยกระซิบกระซิบสมมุติอยากจะขายสมมุติก่อนจริงๆเมื่อกี้สัมภาษณ์กันนอกรอบมาแล้วนอกกล้องแล้วไม่ขายเด็ดขาดเขาว่างั้นแต่สมมุติอยากขายประมาณหน่อยครับ
ไม่อยากสมมุติอะเพราะว่าตั้งใจจะไม่ขายแล้วไม่เคยคิดราคาขาย
โอ้อะเอาเป็นคนอื่นแล้วกันเขาขายกันยังไง
ไม่รู้เหมือนกันไม่ตามเลย
ไม่รู้ แถวนี้ไม่เคยเลือกถามใครเลย
แต่ผมว่าน่าจะเกินอ่ะลุงดีกว่าลุงถ้าแถวนี้ถ้าเกิดจะขายจริงเท่าไหร่เนี่ยลุงน่าจะรู้ ประมาณลุงบอกหน่อยผมจะได้พอรู้จะได้โม้ได้ไม่งั้นโม้ต่อไม่ออกเลยเนี่ย
ราคาประเมินมันเขาตั้งไว้ น่าจะ3 ล้าน
ราคาประเมิน3 ล้านแถวนี้ราคาไม่ประเมินผมว่าอย่างน้อยก็อีกเท่าตัวหนึ่งอะดิ
แต่ที่ฝั่งนู้นน่ะที่ติดคลองของเรา
อ่ะ ครับครับ
ที่มันต่อจากผืนนี้ไป
อ่ะ
มันมีประมาณสัก2 ไร่กว่า
ครับ
ก็คือ3 ล้าน
อ๋อไร่ละ3 ล้าน
ไร่ละ3 ล้านแต่ข้างหน้า3 ล้านแต่ถ้าไปปลายนี่มันอาจจะไม่ถึงหรอกเนาะ
โดยประมาณนะ
เออ
โอเคเลยแสดงว่ามูลค่าที่ดินมันเพิ่มขึ้น นะครับหลังจาก20 กว่าปีขึ้นมาในขนาดแพงนะเราก็มาดูแล้วแต่ทำเลตรงนี้มันสวยตรงไหนรู้ไหมครับมันเป็นเรื่องของธุรกิจได้เลยเพราะมันห่างจากมสวกี่ ไม่ถึงกิโลมั้งเนี่ยถึงไหม
ประมาณนั้นไปถึงกันเชื่อมทางเชื่อมต่อถึงกันหมด
2 กิโลกว่าๆมันเจริญหมดแล้ว
เชื่อมต่อถึงกันหมดไปทะลุออกองครักษ์เชื่อมถึงกันหมด
หลังจากซื้อแล้วเนี่ย ผมเรียกคุณพี่แล้วกันไม่เรียกป้าป้าเดี๋ยวโกรธบางคนก็ห้ามเลยนะ
ไม่โกรธไม่
ไม่โกรธ
เรียกอะไรก็ได้
เรียกอะไรก็ได้เนาะ ทีนี้ถามว่าเอาเรียกคุณป้าแล้วกันคุณป้าว่าเดิมหลังจากซื้อมา20 กว่าปีทำอะไรอยู่ครับพื้นที่ตรงเนี้ย
ไม่ได้ทำอะไรเลยให้เขาเช่าทำนา
ให้เขาทำนาอยู่
อ๋อปล่อยทำนาเลย
แต่ให้เช่าทำนาแต่ประหลาดมาก10 ปีไม่เคยคิดค่าเช่านาทำฟรีหมด
โอ้โห คนใจบุญนะ
ไม่ ได้เคยคิดว่าซื้อแล้วเขาทำอะไรก็ไม่รู้แล้วไม่เคยมาเหยียบด้วย
ไม่เคยมาดูที่เลย
ไม่เคยมาดูที่เลย
เนี่ยคนรวยๆส่วนใหญ่จะเป็นอย่างเงี้ย
ไม่รวยไม่รวยฉันก็
พอมีพอกินเรียกว่าแค่
ไม่ พอมีพอกิน
ไม่ถึงประมาณ 2-3 พันล้านเอง
รู้จักเก็บออม
อันนี้เราก็พูดไปเองนะอ้าวทีนี้ถามว่าไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วมาเป็นสวนอย่างนี้เนี่ย เมื่อไหร่ครับเนี่ย
เมื่อเดือนพฤษภาคม
นี่สภาพ เดี๋ยวเรา
ปีที่แล้ว
วนก่อนจะไปวนหน่อยว่าเขาเป็นสภาพสวนแบบนี้ใช้เวลาเดือนพฤษภาของปีที่แล้ว
ปีที่แล้วมาขุด
อ้าวแล้วนี่มันเป็นสวนแล้วเนี่ยดูกล้วยดูกล้วยเป็นอันนี้หมดแล้วอ่ะ
ไม่เริ่มขุดพฤษภา
อ่า
เลยแลกนามาขุ
ครับ
ดรอบที่แล้วก็ยกคันเป็นถนนรอบที่ใน10 ไร่แบ่งมา10 ไร่
อ๋อ
แล้วก็มาลงต้นกล้วยก่อนเข้าพรรษา ใช่กรกฎา จากนั้นก็ เอาต้นไม้มาลงทีละนิดทีละหน่อย
อ๋อนี่เป็นผมเห็นเนี่ยมีพวกไม้ป่าเช่น มีสักบ้างแล้วตัวที่โตดีนี่ผมชอบมากๆนี่คืออะไรมะฮอกกานี
มะฮอกกานี
มะฮอกนี่โตดีจัง
ประคำดีควาย
จำปีควายนะ
พระเจ้าห้าพระองค์
ฮะต้นยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสชี้หน่อยผมเห็นแต่ลูกมัน
เดี๋ยวขอโทษนะจำไม่ได้ด้วยโอ้ที่ก็ไม่รู้ว่าต้นไหนรอให้โต
<laughs> ไม่เป็นไร อ่ะ
แล้วก็มีต้นยางนาต้นสัก มะฮอกกานีประดู่
มีมะพร้าวเนี่ยผมเห็นมะพร้าว
มะพร้า
มะพร้าวก็ลงไว้เยอะ
แล้วอะไรอะ ยางนาแล้วอะไรอะ
แล้วก็กล้วย
ตะเคียน
นี่เป็นพืชหลักเลยนะเนี้ยนะ
เขาบอกให้ปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยงก็ตะลุยปลูกกล้วยเลย
ใช่มันจะช่วยทำให้ชุ่มชื้นเนาะ
นะฮะ
แล้วทีนี้อยากจะถามเรื่องการลงทุนสักนิดหนึ่งว่าพื้นที่ตรงนี้นี่เอาใช้แมคโครนี่ลงทุนไปเยอะไหมครับเป็นเหมาหรือว่าเป็นเหมาหรือว่าเป็นชั่วโมง
เหมาหลักแสนหลักแสนทั้งหมด
10 ไร่ แสน
ไม่ใช่อ่ะมากกว่าแสนเอาเป็นหลักแสนแล้วกันเดี๋ยวราคา
อ๋อ
อะไรอ่ะกัลยาณมิตรเขาทำให้
หลักแสนแต่10 ไร่กว่าแสนก็แสดงว่าไร่หนึ่งหลักหมื่นสิเฮ้ยใช่ไหม
ไม่มันคิดเป็นไร่ไม่ได้อะมันเขาคิดเป็นยังไงก็ไม่รู้นะ
เนอะ
เป็นชั่วโมง
เป็นชั่วโมงอ๋อเป็นชั่วโมง
เออ อะไรไม่รู้
ก็คือตอนนี้นะขุดนากลายเป็นน้ำเนี่ยกว้างโดยประมาณก่อนโดยประมาณซะ
แปด เอ๊ะเออใช่แปด
8นี่คือพื้นที่ดิน
ไม่แปดนี่คือน้ำแล้ว โคกนั่น10เพราะเราติดแดนคนอื่นเราก็เลยเอาให้เยอะหน่อยเพราะว่าเราจะทำวิ่งเอา
อ๋อ 8
หลังถนน10
รถวิ่งเข้าได้
หลังถนน10แล้วก็ตัวคันนี่10เหรอ
อือฮะ 10
10แล้วน้ำนี่8 เมตรเหรอครับเนี่ย
แปดแปด
อ๋อน้ำนี่ 8 เมตร
แปดมันมีตะพักด้วยนะเดี๋ยว
อ๋อมันมีตะพักตอนนี้มันขึ้นมาเราเลยยังไม่เห็นเนาะอ้าวให้รู้คร่าวๆว่าจัดการอย่างนี้
อ่าฮะ
ลึก 2
แล้วก็เป็นร่องๆไปเนาะ
ลึก2 เมตร
ลึก2 เมตร
เฮ้ย 3 เมตร3 เมตร 3 เมตร3
อ้าวลึก 3 เมตร
เมตรกว่า
อ้าวลึก3 เมตรแล้วแต่ใครจะจำได้เนาะเพราะว่ามันก็แล้วแต่นะครับ
2 เมตรตีนไป
อ้าว ทีนี้หลังจากนี้เราก็มีปลูกเพื่อไม่ให้มันพังนี่ตัวนี้ก็ตัวเด็ดเลย
ตะไคร้
ตะไคร้
ตะไคร้เขาไม่ให้ดินมันพังนะหลายคนเอาแฝกหลายคนก็เอา
ก็มี
โอ้
ตะไคร้
ทั้งสองอย่างครับ
เอาแฝกก็มีด้วยอ่ะ
มีครับ
แฝกก็มีด้วยแฝกก็เต็มที่เลย
อ๋อแฝกก็มีด้วยเดี๋ยวเราไปดูกัน
แต่ด้านนี้ตะไคร้
แฝกไปทางโน้นจ้ะ หอมดีตะไคร้นี่ตะไคร้คนกินนะเนี่ย ตะไคร้คนกิน
ครับ
เดี๋ยวเราค่อยมาปลูกทีหลังมาดูต่อ มาดูต่ออ๋อต้องถามแล้วนี่อ้าวคุณป้าจำแม่นไหมนี่ดูแท้งเขาครับขออนุญาตถ่ายแท้งโอ้โหนี่ทำไม่ธรรมดาเนี่ยไปซื้อไอ้นั่นเป็นแท้งเหล็กหรือว่าแท้งไฟเบอร์กลาสครับ
ไฟเบอร์กลาสครับ
ไฟเบอร์กลาส
ไฟเบอร์กลาส ราคาตรงนี้ก่อนโดยประมาณโอ้โหนี่สูง
อะไรอะอะไรหมายถึงราคาอะไร
ราคาทั้งหมดเนี่ยอาคารโครงสร้างไอ้เนี่ย
แข็ง
ถึง ล้านหนึ่งผมว่าน่าจะถึง
โอ้โหทำได้หลายอันเลยอันนั้นอะ
เลย
ล้านหนึ่งสองประมาณเบ็ดเสร็จแล้วหน้าประมาณเกือบ200,000
เนี่ยนะ
อืม
โอ้ยเราไม่เป็นด้วยเราก็ว่าอ๋อเบ็ดเสร็จ200,000เองเหรอไฟเบอร์กลาสนี่ก็
เกือบนะ
น้ำได้เท่าไหร่ครับนี่
ทั้งวางระบบด้วยนะ วางระบบน้ำด้วยวางท่อ
ท่อด้วยอะไรด้วยต่อ
ท่อด้วย
ด้วยเออ
200,000 กว่าบาทนี่ความสูงจากนี้ไปถึง10 เมตรมั้ง
6 เมตร
เก้า
ฮะ
เก้า
9 เมตร
9 เมตรทั้งหลังคา
อ๋อ9 เมตรจากหลังคาบางคนเขาจะเอา10เพราะว่ามันจะได้เขาเลือก1 บาร์อะไรเขานี่แหละเราก็เรื่องทางวิศวะแหละแต่เดี๋ยวว่า9 เมตร
จะเอา
9 เมตรนะถึงขึ้นไปเนี่ย
10 ลูกบาศก์เอ้ยไม่ใช่10เขาเรียกอะไรวะ
10 คิว ใช่ไหม
หมื่นนะ
10,000 ลิตรก็10 คิวครับ
เออเออเออนั่นแหละ
10,000 ลิตรคือ10 คิว ลุงกงก็มั่วๆไม่รู้จะถูกเปล่าแต่น่าจะถูกนะ
ใช่ใช่ใช่ของดอฟของดอฟ ถังเก่าถังเก่า
ถังเก่านะทำระบบนี่นี่เราก็เรียนรู้ไปเพราะว่าลุงกลมไม่เคยเห็นอย่างนี้ไอตัวเราก็เล่นปั๊มแล้วก็ส่งเลยทีนี้ขออนุญาตเดินชมครับ ตอนนี้คือจะเป็นไผ่แล้วครับ อันนี้นะ นี่คนสวนของที่นี่เขาใช้อย่างนี้นะนี่เป็นเรื่องแปลกสำหรับลุงนะชีวิตลุงไม่เคยใช้อย่างนี้ขุด แต่คนสวนที่นี่เขาใช้อย่างนี้เขาบอกว่าจอบไม่ได้ต้องใช้อย่างนี้ เราก็เรียนรู้ไปเพราะที่นี่ดินมันเหนียว ดินมันเหนียวนะอ้าวมาดูกันต่อครับนี่ก็จะเป็นเขาปลูกระยะอะไรโดยประมาณนี่3 เมตรนี่
3 เมตร3 เมตร
ผมลองมองด้วยสายตาน่าจะประมาณ3 เมตรฝั่งนี้ก็น่าจะ4 เมตรมั้งนี่
3 หรือ 4แล้วแต่เขาว่าดิ
แล้วแต่เนาะ
นพื้นที่ของเรามันเป็นถุงอ่ะ
คือไม่ได้เป๊ะหรอกเอาว่าตรงไหนเหมาะสมก็ดี
ค่ะ
ไม่ต้องไปวัดกันแต่โดยประมาณ
เลยปลูก
นี่เขาเตรียมแล้วนี่
เตรียมไว้แล้วล็อกนี้ได้ 108
เตรียมแล้วทีนี้อ้าวเรามาดูหน่อยอันนี้เขาเตรียมแล้วคุณมาดูในนี้เดี๋ยวก่อนเราจะลงมือปลูกจริงในนี้มีอะไรบ้างในนี้ก็มีปูน
ขี้วัว
เขาเรียกปูนมานเนาะ
ขี้วัวก็ปูนมาน
กับขี้วัวเนาะ
ขี้วัว
ปูนมานกับขี้วัว
เป็นอาทิตย์แล้วอันนี้เป็นอาทิตย์แล้ว
แล้วก็เจาะหลุมไว้รอแล้วที่จะปลูกไผ่ทำไมถึงใส่ปูนเพราะว่าตรงนี้มันองครักษ์เขาบอกดินมันเปรี้ยว คนในตรงนี้เขาก็เรียนรู้ใส่ปูนเข้าไป
ฝั่งนู้นไม่ได้ปลูกตะไคร้ในลงยับแฝกเลย
นนหญ้าแฝกครับดูหน้าตาหญ้าแฝกก่อนเผื่อบางทีเราแยกไม่ออกระหว่างตะไคร้กับหญ้าแฝกนี่ครับไปถ่ายไกลก็คือไกลไปนี่หญ้าแฝกครับ อันนี้ตะไคร้ครับอันนี้หญ้าแฝกนี่ได้ฟรีหรือซื้อครับเนี่ยคุณ
ได้ฟรีครับ
ส่วนใหญ่เขาจะแจกในกรมพัฒนาที่ดิน
ไปขอเขารอเขานิดนึงเขาก็ให้หมด
กรมพัฒนาที่ดินส่วนใหญ่เขาจะแจกนะครับอันนี้ตะไคร้ตะไคร้ซื้อแพงไหม ครับ
ค่าตะไคร้ 1,500
ตะไคร้1,000 กว่าบาทเอง ทำไมถูกจังอ่ะ
เพื่อนบ้านเขาให้
อ๋อซื้อจากเพื่อนบ้านคือพูดง่ายเหมือน
เขาเห็นเรา ตั้งใจ
ถูกแล้วกล้วยอ่ะเอาถามซอกแซกหน่อยลุงจะถามหมดแหละซอกแซกหน่อยกล้วยแพงไหมซื้อมาเนี่ย
กล้วยก็ไม่แพงนะเหมาเขามาปลูก
ต้นละ
ทั้งกล้วยทั้งแรง33 บาท
33 บาท
จ้ะ
ขุดเองหรือว่าเขาขุดให้เรา
เขาทำเองหมดมีดินแล้วคอยยืนมองยิ้มอย่างเดียว
อ๋อ33 บาทเขามีกล้วยมา
ค่ะ
เขาขุดมาแล้วมาปลูกให้ด้วย33 บาทในราคานี้ผมจะได้เรียนรู้เพื่อเกิดไปเหมาคนอื่นบ้างไงกล้วยนี่ทุกพันไหมราคานี้หรือว่าแล้วแต่
ตอนนั้นฉันไม่ค่อยเป็นภาษาอะไรนะฉันก็เขาบอกมะลิอ่องฉันบอกเอามะลิอ่องหมดเลย
อ่ะ อ๋อ
แต่มาถึงตอนนี้มาคิดเออมันน่าจะเอาพันธุ์อื่นบ้างแต่ปลูกไปแล้วก็แล้วตามแล้ว
พุกแล้วก็แล้วกันนี่คือมะลิอ่องใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไปดูหน่อยกล้วยมะลิอ่องเนี่ยมันจะเป็นกล้วยน้ำว้า แต่ว่าอันนี้มันพึงเขาเรียกว่า <laughs> มันพึงเริ่มหัด มันเริ่มหัด
แต่ว่าอะไร
เหมือนไก่หัดไข่ นะเปรียบเทียบไก่หัดไข่เนี่ยไก่ลูกมันจะไม่ใหญ่เขาเรียกไก่หัดไข่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยใหม่ๆมันก็ยังไม่ค่อยโตมากแต่ธรรมดานี่ยาวแล้วอ้วนเป็นนะแหมน่าสนใจมากเลยอันนี้อร่อย
นี่โหเยอะเลย
นี่
เยอะเยอะไปหมด
กล้วยมะลิอ่องนะโอ้นี่ถ้าสมมติว่าใครเขามาซื้อไอ้หน่อไอ้เนี่ยขายไหม ไม่ขายเอาไว้ปลูกเอง
ไว้ปลูกเอง
จ้ะโอเคจะได้รู้เพื่อ
ไม่ขาย
ไม่ขายจ้ะ
ไม่ขาย
โอเคจบไปตะไคร้ตะเคยไม่ขาย แจก
ช้อยที่หนึ่งแจกไปก่อน
แจกก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเรื่องธุรกิจค่อยว่ากัน
ค่อยว่ากัน
ธุรกิจค่อยว่ากันโอ้นี่มีคนสวนนี่ขยันมากดูเขาแต่งแบบ
วันนี้บอกให้ทำค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเอาไผ่ลงมันต้องการแสง
เขาจะแต่งให้มันสวยเลย
นี่แล้วเราก็ตัดต้น
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ